ครับตอนนี้เราอยู่ในตัวเมืองปากเซนะครับสปปลาวนะครับ อยู่ในตัวเมือง วันนี้เราจะเข้าไปเที่ยวในตลาด ตลาดที่มีชื่อเสียงของเมืองปากเซนี้นะครับ ก็คือตลาดดาวเรืองนะครับ ใครๆเข้ามาที่นี่กันก็จะต้องไปเที่ยวตลาดดาวเรืองแห่งนี้กันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตลาดนะครับว่าขายอะไรครับ
อ่าครับอันนี้เป็น
เท่าไหร่ สามบาท
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
อืมอันนี้เป็นข้าวจี่ครับ ต้องลองชิมครับ
รับเงินไทยได้ไหม
รับเงินไทยนั่นแหละ สามบาทก็ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
อ่า
โรงเรียนได้ไหม
อืม
พอแล้วแค่นั้น อิ่มแม่ว่าซื้อซอยว่าสิบพันแม่
ข้าว ข้าวจี่เมืองปากเซ อ่า
แม่มาซอยว่าสิบพัน
ครับปิ้งไก่ครับนี่
ปิ้งไก่
อืม
ว่าอันนี้มันคืออะไร
ฮะ
น่ากินเนาะ
อันนี้ปิ้ง อันนี้ปิ้งอะไรครับ
เนี่ย หมูอ่ะ
ปิ้งหมูอ๋ออ๋ออ๋ออืมอืม
มันเท่าไหร่เนี่ย
ห้าพันกีบ
ห้าพันกีบ
เป็นเงินไทย
บาท
เป็นเงินไทยเท่าไหร่ จักบาท
ยี่สิบ
อืม
สิบ
อืมอืมอืม
เอาไว้พ่อ